หนังสือรับรองบริษัทต้องยื่นต่อนายทะเบียนเหมือนบอจ.ห้า หรือไม่ หลายคนอาจจะสงสัยค่ะว่าหนังสือรับรองบริษัทเนี่ยเราจะต้องนำส่งทุกปีเหมือนแบบบอจ.ห้า หรือไม่นะคะคำตอบก็คือไม่ต้องนำส่งค่ะ เพราะว่าหนังสือรับรองบริษัทค่ะกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยจะเป็นคนออกข้อมูลให้เราอยู่แล้วนะคะ หนังสือรับรองบริษัทค่ะจะเป็นเอกสารที่ยืนยันสถานะข้อมูลของกิจการนะคะ เช่น ชื่อกรรมการที่ตั้งบริษัท วัตถุประสงค์ของบริษัท ข้อมูลเหล่านี้ค่ะจะอยู่ในระบบของกรมอยู่แล้ว จึงไม่จำเป็นจะต้องยื่นซ้ำในทุกครั้งที่มีการประชุมผู้ถือหุ้น แต่แบบบอจ.ห้า ค่ะ ทะเบียนรายชื่อผู้ถือหุ้น ต้องอัปเดตทุกปีค่ะ แล้วก็ยื่นหลังวันที่เรามีประชุมสามัญผู้ถือหุ้น เพราะรายชื่อผู้ถือหุ้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ แต่หนังสือรับรองบริษัทค่ะ เราอาจจะต้องไปคัดสำเนาบ่อยๆ หากเรามีการใช้หนังสือรับรองบริษัทนั้นยืนยันสถานะการมีตัวตนกับหลายๆหน่วยงาน เพราะบางหน่วยงานอาจจะใช้อายุ หนึ่ง เดือน บางหน่วยงานอาจจะใช้อายุ สาม เดือนค่ะ นับจากวันที่เราคัดข้อมูลออกมาจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า